สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับกฎเหล็ก 10 ข้อของการเป็นพลซุ่มยิงหรือสไนเปอร์นะครับผมในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งกฎเหล่านี้เนี่ยก็ยังสามารถนะครับผมเอามาประยุกต์ใช้ได้จริงในสมัยใหม่ยุคปัจจุบันด้วย ซึ่งไอ้กฎเหล็ก 10 ข้อที่ผมจะมาพูดถึงนี้เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่ามันเป็นกฎที่ถูกคิดและถูกใช้นะครับผมโดยหนึ่งในมือสไนเปอร์นะครับผมที่มีความเก่งกาจที่สุดในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 เลยก็ว่าได้นะครับฮีโร่แห่งสตาลินกราดมือปืนที่แม่นที่สุดในสหภาพโซเวียตจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับผมนอกจากวาซิลีไซเซฟนั่นเองเรียกได้ว่านะครับผมพอวาซิลีเนี่ยได้ทำการแสดงฝีมือนะครับผมให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ในสมรภูมิต่างๆ แล้วเนี่ยเขาก็ได้นำนะครับผมประสบการณ์และความสามารถของเขาเนี่ยมาถ่ายทอดสอนต่อนะครับผมให้กับพลแม่นปืนคนอื่นๆ ซึ่งเขาก็ได้เล่านะครับผมว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ทำนะครับผมตามกฎ 10 ข้อที่เป็นกฎเหล็กของเขาเวลาอยู่ในแนวหน้าสมรภูมิเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไล่ฟังดูนะครับผมว่า 10 ข้อนี้เนี่ยมีอะไรอยู่บ้าง เริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ 1. พลแม่นปืนเนี่ยไม่ควรที่จะสร้าง base camp นะครับผมหรือว่าการตั้งค่ายการทำที่อยู่อาศัย หรือสิ่งกำบังใด ๆ ก็ตามนะครับยกตัวอย่างเช่นพวกบังเกอร์ nest ต่างๆนะครับผมที่เป็นรังสไนเปอร์เนี่ยหรืออาจจะเป็นหอคอยเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่าสไนเปอร์เนี่ยไม่ควรนะครับผมจะไปปฏิบัติภารกิจบนนั้นที่ที่เป็นสิ่งปลูกสร้างที่เคลื่อนที่ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดนะครับผมศัตรูเนี่ยได้ทำการสอดส่องลาดตระเวนแล้วก็รู้แล้วว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยเป็นรังสไนเปอร์นะมันจะทำให้เราเนี่ยตกกลายเป็นเป้าหมายได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสไนเปอร์เนี่ยควรเป็น nomad นะครับผมควรจะพกปืนไปแค่กระบอกเดียวนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์พรางตัวแค่นั้นก็พอแล้วกฎข้อที่2นะครับผมเขาบอกว่าให้ความสำคัญกับการข่าวให้ดี ถ้าทหารของเราเนี่ยนะครับผมถูกยิงโดยสไนเปอร์ฝ่ายศัตรูเนี่ยเราควรจะรู้ให้ได้เลยนะครับผมว่าเขาถูกยิงตรงไหน เขาถูกยิงเมื่อไหร่ และเขาถูกยิงในสถานการณ์ไหน หลังจากนั้นพอรู้แล้วเนี่ยนะครับผมเราก็ต้องเอาข้อมูลจากพื้นที่มาว่าสภาพแวดล้อมตรงนั้นเนี่ยมันเป็นยังไง มันเป็นสมรภูมิป่าหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสมรภูมิที่เป็นตึกรามบ้านช่อง ทีนี้เนี่ยเราก็จะนะครับผมคาดการทิศทางของศัตรูได้ง่ายขึ้น จากความละเอียดของข่าวสารนั่นเอง กฎข้อที่3นะครับผมอย่าเป็นหมาป่าผู้เดียวดายนะครับผมก็คือห้ามทำงานคนเดียวสไนเปอร์เนี่ยนะครับผมปกติเนี่ยก็จะมี buddy ของเขานะครับผมซึ่งเป็นคนติดตามมาด้วยนั่นก็คือ spotter หรือว่าคนชี้เป้า แต่วาซิลี่เนี่ยเขาบอกว่าแค่มีพลชี้เป้าอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะครับต้องทำงานร่วมกับทหารราบธรรมดาด้วยจะมีประโยชน์มากกว่าการไปฉายเดี่ยวอย่างแน่นอน เพราะเขาบอกว่าทหารราบเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมนอกจากจะให้นะครับผมข้อมูลเรื่องของข่าวสารแล้วเนี่ยพวกเขายังเป็น decoy นะครับผมหรือว่าเป็นตัวล่อเป้านะครับผมและอาจจะเป็น distraction นะครับผมเป็นสิ่งที่ทำให้สไนเปอร์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับผมสนใจเหล่าทหารพวกนั้นมากกว่าพลซุ่มยิงของฝั่งเรานั่นเอง ก็เรียกได้ว่านะครับผมการมีทหารราบมากขึ้นเนี่ยก็เป็นหูเป็นตาให้กับสไนเปอร์ฝ่ายเราได้อย่างดี ข้อ4นะครับผมเขาบอกว่าให้ใช้ Trench Periscope นะครับผมในการสอดส่องตรวจตาสมรภูมิ Trench Periscope เนี่ยนะครับผมคืออะไรมันคือกล้องสนามเพลาะนั่นเองนะครับผมนี่เลยจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ที่จะเป็นตัว V นะครับผมสูงขึ้นไปเราเนี่ยจะสามารถนะครับผมหลบอยู่หลังสิ่งกำบังแล้วก็มองผ่านกล้องนี้ออกไปได้นะครับผมอย่างปลอดภัยศัตรูไม่สามารถยิงเราโดนเขาบอกว่าเป็นสไนเปอร์เนี่ยนะครับผมต้องหาข่าวได้จากการมองด้วยระยะจากทางไกลเราจะไปเดินดุ่มๆนะครับผมเข้าไปสำรวจสมรภูมิเองเนี่ยไม่เหมาะหรือถ้าจะให้นะครับผมไปนั่งสอดส่องสมรภูมิทั้งวันเนี่ยเราจะตกกลายเป็นเป้าเปิดให้ศัตรูโจมตีเราได้กล้องชนิดนี้เลยสำคัญมากนะครับต่อมาข้อ5นะครับผมเขาบอกว่าห้ามเปิดเผย position จุดของเราอย่างเด็ดขาดนะครับหรือถ้าจำเป็นต้องเปิดเผยจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าให้เรากลายเป็นหินนะครับกลายเป็นหินเนี่ยคืออะไรเขาบอกว่าถ้าเกิดเราจำเป็นเนี่ยนะครับผมที่จะต้องสอดส่องสมรภูมินอกสิ่งป้องกันเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำมากที่สุดคือการนอนนะครับผมให้ตัวราบกับพื้นไปมากที่สุดเท่าที่จะทำได้และที่สำคัญคือห้ามขยับตัวเด็ดขาดให้อยู่กับที่ไว้ถ้าปวดฉี่ก็คือฉี่ตรงนั้นเลยและทางที่ดีเนี่ยนะครับผมหาผ้าคลุมพรางนะครับผมมาคลุมตัวเองไว้ด้วยถ้าเราทำอย่างนั้นแล้วไม่ขยับเลยเนี่ยนะครับผมต่อให้เป็นสายตาของพลซุ่มยิงที่ผ่านการฝึกผ่านสมรภูมิมามากมายแล้วเนี่ยโอกาสจะมองเห็นและเจอเราเนี่ยก็มีอยู่น้อยมากๆและข้อ6ศัตรูของเราเนี่ยนะครับผมไม่ใช่ทหารฝั่งศัตรูแต่เป็นจิตใจของเราต่างหากแหละครับเพราะอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าการจะเป็นพลซุ่มยิงเนี่ยนะครับผมมันต้องมีทักษะนะครับผมของสมาธิความจดจ่อ awareness นะครับผมหรือการสังเกตสิ่งรอบตัว นอกจากนั้นเนี่ยยังมีความอดทนนะครับผมความอดกลั้นต้องอยู่ที่เดิมเปิดตามองวิวเดิมๆเนี่ยนะครับเป็นเวลาหลายๆชั่วโมงได้เพราะฉะนั้นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดสำหรับสไนเปอร์เนี่ยก็คือ limit ของตัวเราเองนั่นแหละข้อ7นะครับผมเขาบอกว่าอย่าลืมในการจะสร้างหุ่น dummy อยู่ใกล้ๆ position ของคุณหุ่น dummy เผื่อใครไม่รู้เนี่ยนะครับผมคือหุ่นจำลองมนุษย์ที่เขาแต่งตัวให้เหมือนทหารจริงๆการใช้ dummy เนี่ยนะครับผมมีข้อดีในการหลอกล่อนะครับผมให้สไนเปอร์ฝั่งศัตรูโดยเฉพาะถ้าเป็นสไนเปอร์มือใหม่เนี่ยเห็นปุ๊บยิงปั๊บทันทีแล้วเมื่อศัตรูยิงเท่านั้นแหละครับผมเราก็สบายเลยเราจะรู้ position ของศัตรูได้ทันทีเพราะฉะนั้นการใช้หุ่น dummy เนี่ยสำคัญมากๆข้อ8เนี่ยนะครับผมสืบเนื่องมาจากข้อ7เขาบอกว่าถ้าเกิดสไนเปอร์ของฝั่งศัตรูเนี่ยคุ้นชินกับการใช้ dummy ของเราแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คืออย่าไปเคลื่อนย้ายนะครับผมจุดที่เราติดตั้ง dummy ของเราไว้แต่ให้เราเนี่ยไปนอนแทน dummy เลยนะครับเพราะอะไรนะครับผมเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดศัตรูเนี่ยคุ้นชินกับ dummy ของเราเห็นทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเขาก็จะชินนะครับผมแล้วก็มองก็รู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้เนี่ยเป็นหุ่นปลอมซึ่งถ้าวันดีคืนดีเนี่ยนะครับผมถ้าจังหวะมันดีเนี่ยเราอาจจะไปนอนแทนหุ่นแล้วก็อาจจะเห็นมุมนะครับผมที่ศัตรูเราอยู่ก็เป็นได้ และข้อ 9 นะครับผมอันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลย อย่ายิงมั่วซั่วนะครับผมให้มั่นใจก่อนว่ากระสุนนัดนี้ที่ยิงออกไปเนี่ยจะเป็นการฆ่านะครับผมที่คุ้มค่ามีประสิทธิภาพ และถูกวัตถุประสงค์ ไม่ใช่แบบเราเห็นทหารราบเดินมาเนี่ยโอ้โหยิงปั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 งมันอาจจะทำให้เราเสียปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่กำลังได้เปรียบอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นิ้วเนี่ยมันช้าไว้ อย่าไปรีบเหนี่ยวไกและข้อ 10 นะครับผมเขาย้ำเตือนว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับเขาพูดสั้น ๆ เลยนะครับผมว่า impatience is death นะครับผมหรือความไม่อดทนเนี่ยเป็นหนทางสู่ความตาย เขาบอกว่าจะทำอะไรเนี่ยนะครับผมต้องดูหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่ตัดสินใจแล้วทำเลย ต้องดูการข่าวนะครับผมต้องดูการเตรียมพร้อมของทั้งฝั่งเราทั้งฝั่งศัตรู สนใจนะครับผมใน detail เล็ก ๆ ในรายละเอียดเล็ก ๆ นะครับผมเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์กับเรามหาศาลได้เลย นี่แหละครับผมก็เป็นกฎเหล็ก 10 ข้อของการเป็นสไนเปอร์ที่วาซิลีไซเซฟเนี่ยนะครับผมได้ทำการสอนให้กับพลแม่นปืนโซเวียตในยุคสงครามโลกท่านผู้ชมคิดว่ายังไงบ้างนะครับผมข้อไหนเป็นประโยชน์ต่อการเอามาใช้งาน ไม่ต้องเป็นกับสไนเปอร์ก็ได้เอามาใช้ในชีวิตจริงเนี่ยผมก็เห็นนะครับผมว่าหลายข้อสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่ใจรายละเอียดนะครับผมหรือความอดทนเนี่ยนะครับผมก็เป็นสิ่งสำคัญ วันนี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยนะครับผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมท่านผู้ชม ถ้าเกิดอยากฟังเรื่องราวไหนกันอีกในประวัติศาสตร์ในสงครามอะไรก็ตามเนี่ยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิป หรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ 1 ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม 100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ